สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เคยไหมคะเพื่อนๆ นึกเมนูอะไรไม่ออกหรือว่าขี้เกียจขี้เกียจเห็นอะไรก็จับมาใส่ด้วยกันนะคะ วันนี้ดิฉันก็เช่นกันค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนเวลาที่จะไปส่งลูกนั้นนะคะ ก็จะกินแค่ขนมปัง 1 แผ่นหรือ 2 แผ่นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รีบออกไปส่งลูกนะคะ ส่งลูกเสร็จก็จะมาจ่ายตลาดค่ะ แล้วก็กลับเข้าบ้านนะคะ แล้วทีนี้พอสายๆเราก็หิวสิคะเพื่อนๆ เปิดตู้เย็นยังไม่มีอะไรกับข้าวสำเร็จนะคะเพื่อนๆ เห็นอะไรก็จับออกมาเลยค่ะ ก็เอาแครอทมาขูดนะคะ มาตำส้มตำกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ใส่พริก 3 เม็ดก็พอนะคะ ดิฉันกินไม่ค่อยเผ็ดค่ะ มะเขือเทศก็ลูกใหญ่ลูกเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆ แล้วอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ วันนี้มะนาวหมดนะคะ ไปจ่ายตลาดมาก็ลืมค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่มีมะนาวใส่ก็ใส่น้ำมะขามเอาก็แล้วกันนะคะ น้ำมะขามก็นัวดีค่ะ น้ำมะขามแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสักนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ที่ได้ยินเสียงร้องนั้นไม่ใช่อะไรนะคะ น้ำปลาหกค่ะ แครอทวันนี้ก็ใช้แค่หัวเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเส้นมาม่าอีกนะคะเพื่อนๆใส่เส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนิดนึงนะคะ หอมแดงสักหัวนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกจะเป็นหวัดนะคะ อยากกินหอมแดงสักนิดนึงก็เลยใส่ลงไปด้วยค่ะ ใส่หอมแดงลงไป1หัวนะคะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกเยอรมันหั่นไปค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หมูยอไม่มีนะคะ ก็ใส่ไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็ตำตำตำ คนๆชิมรสนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ ใครที่จะเลียนแบบก็ตามสบายเลยนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ไหวอะเมนูนี้นะคะ ก็ไม่ต้องทำตามนะคะ คือเอาง่ายเอาความสะดวกไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มีอะไรในตู้เย็นมีอะไรที่เราอยู่ที่บ้านแล้วก็จัดการเลยนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็ดูดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ
29 and I
ตำมั่วนะคะ สูตรแม่บ้านต่างแดนนะคะ ตำแครอทใส่ไส้กรอกเยอรมันนะคะ แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ เส้นมาม่านั่นเองนะคะ ใครไม่เคยกิน อยากจะมาลองชิม แล้วก็ถ้าไม่กลัวท้องเสียนะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะเพื่อน ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
Is you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11.